เติมวาสนากันนะเนาะ เออเนี่ยเราเติมวาสนาเติมพลังบุญนะเติมแสงสว่างให้กับชีวิตของเรา เออ ดวงจะดีเอาเติมน้ำมันตะเกียงของสามบาทเติมเยอะเลยเติม
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับมาแล้วเชิญครับแวะด้านซ้ายปิดทองพระก่อนครับ
เรื่องที่ดีเราได้
ท่านที่มีแผ่นทองก็ปิดที่พระพุทธรูปหลวงพ่อพุทธเมตตา
วัตถุสำคัญ ทำบุญกันไว้
ท่องคาถาได้ก็อยู่ด้านหน้านะครับท่องไม่ได้ก็เอาแบบที่ถนัดเลย แล้วก็ปิดทองลูกนิมิตลูกเอกนะครับมีลูกเดียวนะครับ
ยี่สิบบาท
ลูกบริวารนั้นฝังไปหมดแล้วครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
บาทตกได้ทั้งหนึ่ง
แรกท่านเจ้าคุณ บอกผมว่า โอ้ศพ ดอกไม้ในยี่สิบยี่สิบผมก็เลยพูดหยอกท่านว่าสองศูนย์เนี่ยนะศูนย์สอง ทีนี้ก็แปดสี่สี่แปดแล้วพอมามาเป็นเจ้าภาพ ลูกเอกใส่ที่สาแหลกใส่ที่ตู้แบงค์ร้อยแบงค์ยี่เหน็บเอาไว้ เป็นเจ้าภาพมีดตัดไว้ ตัดไว้ลูกเอกใส่ตู้กลมๆตั้งลูกนิมิตท่านมาใส่กันหรือยัง ศักดิ์สิทธิ์นิมิตงามเหลืองอลามมีความขลัง ตั้งใจได้จริงจังจะสมหวังดังตั้งใจ อาศัยเลยเป็นเจ้าภาพลูกเอกเป็นเจ้าภาพตัดไว้ อ่า ศักดิ์สิทธิ์นิมิตงามแวะด้านซ้ายลูกปิดพระเก็บข้างหลัง โอ้โห อาขยับแต่ตาม
เขาบอกให้ทำบุญเป็นแล้วไม่ปวดคอปวดมือเอามาแวะเลยหนอ แวะการเขียนชื่อแผ่นพกกระซับมาพากันมาพากันมาเออพากันมาพากันมาเร็ว มาวางไว้ใต้หลุมลูกนิมิตมาเขียนชื่อกันเลยมาเขียนชื่อกันเลยจะได้มีชีวิตที่มีสง่าราศีเอาแวะเลยใครต้องการมีสง่าราศีแวะตรงนี้เออโชคชะตาชีวิตมาเสริมบารมีกันพี่น้องสร้างบารมีกันพี่น้องจ๋าเออเสริมดวงเสริมชะตาจะบวชนาคหมู่เชิญเลยนะบวชนาคหมู่หมู่เชิญทางนี้เลย
ให้พี่น้องได้มาเสริมบารมีนะครับความดีกันไว้
เออนาคกำพร้า
ที่เราว่าไว้ในพุทธศาสนาวันนี้
มีทั้งหมดเก้านาค ไม่มีมารดา
ก็ออกจากโรงแล้วเราเย็นวัตถุกิเลสไม่ต้องเอาไป
ที่ ใต้หลุม เขียน
เอาแต่สิ่งดีๆกลับไป
ที่กัน
บุญคือความสุขใจนะครับ ถ้าใครมีนะครับแผ่นทองมาขึ้นด้านบนพระอุโบสถเลยนะครับอย่าไปยืนตรงนั้น ไอ้ที่ยืนเนี่ยงอด้านบนเนี่ย อนุโมทนาสาธุนะ คนสวยเดินหน้าคนมีศรัทธาเดินกลางคนออกสตังเล่นโทรศัพท์ง่วนเลย นะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนนะครับ คนหน้าเวทีอย่างเต็มเปี่ยม ตัวที่ไม่ว่าง แต่เวลาในบางครั้งเรียกนั่งกันโอ้เป็นที่ดีใหญ่กว่าพระว่า
คนเออบวชนาคหนึ่งร้อยบาทเอาช่วยหลวงได้ มีโอกาสแล้วอุ้มบันไดกันเออจะถวายน้ำมันตะเกียงแวะเลยนะเติมน้ำมันตะเกียงแวะกันเลยแวะกันเลยไอ้หนูอุ้มไป จ้าเออเอาบวชนาคก็กันให้หนูขอเถอะมาหลวงพ่อขอบิณฑบาตจะเติมบุญก็เติมได้เลยนะเอามา เดินตรงกันเข้ามาเข้ามาแม่จ๋าบวชนาคสักองค์หนึ่งเนาะหนึ่งร้อยบาทช่วยหลวงพ่อหน่อยเออเข้าไปเข้าไปหนูเข้าไปเออวันนี้เราเป็นหญิงบวชตัวเองไม่ได้หนูนี่แวะก่อนแวะก่อนแวะก่อนเออมามาจะเติมน้ำมันตะเกียงสะดอกเคราะห์แวะเลยจะเติมน้ำมันตะเกียงสะดอก